สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล ณวรัตนาพงศ์ครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะพูดคุยถึงกระทรวงเศรษฐกิจหนึ่งกระทรวงซึ่งดูแลตั้งแต่เศรษฐกิจมหภาคการส่งออกของประเทศไล่มาจนถึงเรื่องใกล้ตัวราคาสินค้าค่าครองชีพของคุณผู้ชมทุกคนผมหมายถึงกระทรวงพาณิชย์และวันนี้เราได้พูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระทรวงพาณิชย์งานอย่างที่เรียนไปว่าตั้งแต่ใหญ่สุดมาจนถึงล่างสุดเลยตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนนี้สิ่งที่ท่านคิดว่า ยังอยากจะเร่งทำเป็นอันดับแรกเพื่อทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้เป็นเรื่องไหนของกระทรวงพาณิชย์ครับท่าน
ความจริงแล้วเรื่องปากท้องของประชาชนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
ประชาชนทุกคนเนี่ยก็ ถ้าปากท้องยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเรื่องอื่นก็ลำบากแล้วและท่านนายกก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
ผมอยากเรียนว่าวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราดูเรื่องของราคาสินค้านะครับหรือว่าเราจะรักษาระดับราคาสินค้านะครับเพื่อให้ประชาชนมีค่าครองชีพ ที่ดีนะครับ
ครับ
เราจะต้องยึดถือโดยหลักการแล้วผมมีหลักการอยู่3ตัวด้วยกันนะครับตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
ผู้ผลิต
อืม
นะครับอาจจะเป็นเกษตรกรหรืออะไรแบบนี้นะครับผู้ผลิตอันที่2คือผู้ค้า
ครับ อืม
นะครับผู้ค้าเนี่ยรวมทั้งค้าปลีกด้วยส่งออกด้วยเอกชนด้วยนะครับแล้วก็ผู้บริโภค
เอกชนต่างๆครับ ครับ อืม
ทั้ง3ตัวเนี่ยเราจะต้องปรับ นะครับปรับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันพอดีพอดีกัน
ครับ
เวลาที่เศรษฐกิจดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราทราบกันดีว่าเศรษฐกิจในระดับ
อืม
นานาประเทศเนี่ยนะครับหลายๆประเทศก็มีปัญหารวมทั้งหลายเดือนที่ผ่านมาบ้านเราก็มีปัญหาทางการเมืองนะครับ
ครับ
ก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ในประเทศเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราก็อาจประสบปัญหาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบต่อ3กลุ่มที่ผมเรียนไปแล้วนี่นะครับ
อืมครับ ครับ
ในสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากนะครับก็คือว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้3กลุ่มเนี่ยอยู่ได้ด้วยกัน
อืมครับ
นะครับผู้บริโภคก็อยู่ได้ในราคาที่เหมาะสม
ผู้ค้าก็อยู่ได้
ผู้ค้าก็อยู่ได้นะครับแล้วผู้ผลิต
ครับ
ก็เหมาะสม
อืม
นะครับวันนี้ได้คุยกันถึงเรื่องของ การจับมือกับภาคเอกชนที่ประกอบสินค้าหลายกลุ่มด้วยกันนะครับจะทำราคาที่เป็นราคาพิเศษ
ครับ อืม
นะครับอันนี้เป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์ ได้เริ่มต้นขึ้น
ครับ
นะครับอาจจะใช้คำว่า Popular Brand
อ๋อ Popular Brand
นะครับ ครับก็เป็นอาจจะเป็นสินค้าก็จะเป็นสินค้าตัวเดิมนะครับแต่อาจจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์
ครับ
อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรากำลังคิดกันอยู่
เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับเอกชน
ครับกับเอกชนนั่นแหละครับจะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยตัวนั้นน่ะถูกกว่าที่ขายอยู่ตามทั่วไป
อืม คือจริงแพคเกจจิ้งอาจจะไม่ใช่ของเดิมแต่ข้างในเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง
อาจจะเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
แต่ราคาจะถูกลง
คุณภาพเหมือนเดิม นะครับแต่ราคานี้จะถูกลงอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะกำลังทำกันอยู่นะครับ
อืมครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองไปถึงว่าถ้าเรามีสินค้าพอแล้ว ให้กับความต้องการกับประชาชนได้นะราคาเราควบคุมไว้ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็จะมีโครงการที่ทำให้ถูกลงอีกด้วยนะครับอันนี้ก็นั้นนอกจากนั้นยังต้องดูในเรื่องนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
กักตุนไม่ได้
อืม
ถ้าหากว่ามีการกักตุนสินค้าไว้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้
ครับ
ความเสียหายระบบมันเสียไปครับอันนี้ก็
ระบบมันเพี้ยนไป อืม
เราคิดว่าเป็นโครงการที่เราต้องทำควบคู่กันไปนะครับ
ครับ
ผมอยากเรียนว่านอกจากนั้นเนี่ย รายการธงฟ้าที่เราทำกันมาอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังได้มีการเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ทำในพื้นที่
เดินหน้าต่อ อืม
ที่ประชาชน ผู้มีรายได้น้อยอยู่เนี่ยนะครับก็จะเลือกเข้าไปได้ถึงง่ายๆครับอันนั้นอันหนึ่ง
สามารถเข้าถึงได้ อืมครับ
ส่วนท่านจะเห็นว่าอีกอันหนึ่งก็คือเรามีโครงการใหม่ ซึ่งเพิ่งเริ่มทำนะครับแต่วันนี้ก็ ติดตลาดพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาระดับราคาอาหารที่เรียกว่าอาหารจานด่วน
ครับ
นะหนูนิด
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ร้านค้าหนูนิด วันนี้เนี่ยมีในกรุงเทพนี่ 1,300 กว่าร้านแล้ว
อืม
นะครับราคาหนูนิดนี่ในอาหารจานเดียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก25 30 หรือ 35 บาทไม่เกินนี้
ครับ
นะครับก็ทั้งเราคุมทั้งคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็ คุณภาพความสะอาดแล้วก็รสชาติด้วย
คือราคาถูกไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดี
อันนี้เราคุมครับแต่ต้องเรียนว่าเป็นความร่วมมืออันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้วยกันนะครับคือกระทรวงพาณิชย์กับกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
นะครับมาทำงานร่วมกัน
ครับ
วันนี้ก็จะมีทั่วไป ประชาชนก็สามารถเข้าไปเดินนะเป็นทางเลือกที่สามารถทานอาหารได้
อืม
นะครับอิ่มในราคาที่
ย่อมเยา
ไม่แพง
ครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับอันนี้
Popular Brand เราจะได้น่าจะได้เห็นสักเมื่อไหร่ครับที่จะเห็นเป็นรูปธรรม
ท่านนายกท่านสั่งการว่า อยากจะให้เป็นของขวัญปีใหม่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะกระทรวงพาณิชย์จะมีหลายโครงการนะครับที่
อืม อ๋อที่ท่านนายกบอกว่าอยากให้ถึงสิ้นปีเนี่ยแต่ละกระทรวงไปหาคิดหน่อยว่าจะมีอะไรเป็นของขวัญให้ประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์
จะเป็นหนึ่งโครงการครับ
แต่ยังมีโครงการอื่นๆอีกใช่ไหมครับ
ยังมีอีกครับอันนี้ต้องอุบไปนิดหนึ่ง
<laughs> น่าจะได้เห็นช่วงอาจจะพฤศจิกาธันวาคมน่าจะได้เห็นกัน
คงครับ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 
ครับถัดจากเรื่องของค่าครองชีพซึ่งกระทรวงพาณิชย์มีมาตรการหลากหลายขยับขึ้นไปหน่อยครับถ้าเป็นเรื่องของการส่งออกของประเทศซึ่งปีนี้แนวโน้มอาจจะไม่ค่อยดีจากหลายปัจจัยปีหน้าท่านมียุทธศาสตร์หรือมีวิธีการที่จะผลักดันการส่งออกของประเทศยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับผมอยากเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะการส่งออกนี่เป็นรายได้ของเราเลยสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ 70% ของ GDP อืม ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสนใจมากครับผมอยากเรียนว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย เรามีหลักการของเราอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ
การรักษา ตลาดเก่าที่เรามีอยู่แล้วระหว่างการส่งออกอันนี้ต้องรักษาไว้
ครับ อืม
นอกจากนั้นไม่พอต้องเพิ่มตลาดใหม่
อืมครับ
นะครับตลาดใหม่วันนี้เนี่ย เรามองไปถึง รัสเซียตะวันออกกลางลาตินอเมริกันนะครับหลายๆประเทศที่เรายังมีการค้าขายกับเขาน้อยมาก
อืม ครับ ยังสามารถขยายได้
ครับเราจะขยายได้นะครับแต่ที่น่าสนใจมากที่สุดผมว่าคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรงขับเคลื่อนทำให้การส่งออกของเรา
อืมครับ
ดีขึ้นเนี่ยนะครับโดยเร็วด้วยนั่นคือการค้าระหว่าง รอบๆประเทศเราเนี่ยนะครับ
ตามแนวชายแดนการค้าชายแดน
CLMV ครับ
อืม
CLMV
ครับ
ครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขของการ ส่งออกนะครับ มากกว่า 50% อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยครับ
กัมพูชามาเลเซียลาวเวียดนาม
ใช่ครับ
อืม
วันนี้ต้องมามองดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีสินค้าอะไรที่เขาต้องการแบบไหนรสนิยมเป็นแบบไหนต้องรู้ลึกไปมากขนาดนั้นครับแล้วก็
ตลาดต้องการอะไร อืมครับ
นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับมาให้กับผู้ผลิต สินค้าภายในประเทศ
อืม
ต้องเข้าถึง ข้อมูลข่าวสารได้เร็ว
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสไปเปิดงานอีกงานนึงที่กระทรวงพาณิชย์ได้ทำริเริ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือเอาข้อมูลข่าวสารที่อยู่ใน คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับ
ครับ
ยกเข้ามาไว้ ในมือถือในโมบาย
ในสมาร์ทโฟนได้เลยอืม
ในสมาร์ทโฟนได้เลยครับซึ่งในนี้ก็จะมีอยู่2ประเด็นหลักก็คือว่าข้อมูลข่าวสารเรื่องการค้าทั้งหมดนะครับทั้งของที่กระทรวงพาณิชย์มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสาร
ครับ อืม
นะครับสามารถดูได้ อีกอันหนึ่งสามารถขายได้ด้วยครับเป็น thaitrade.com ก็สามารถจะมาลงทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ในมือถือเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ซื้อขายผ่านมือถือได้เลย
คือเป็นทั้งข้อมูลและเป็นทั้งช่องทางในการขายได้ด้วย
อันนี้ก็ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งซึ่งจะทำให้ ผู้ขายไม่ว่าจะเป็น SME นะครับอันนี้เราจะช่วยได้เยอะเลยครับอันนี้จะช่วยได้เขามีข้อมูลมีความต้องการรู้ว่าประเทศไหนอย่างไรนะครับมีความต้องการสินค้าอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งครับคือวันที่18ถึงวันที่20เดือนนี้นะครับตุลาเนี่ยนะครับผมได้เชิญทูตพาณิชย์
ครับ อืม อืม ครับ ทั่วโลกของไทย
นะครับ ทั่วโลกครับเรามีอยู่62สถานทูตพาณิชย์อยู่ใน62แห่งใน 43ประเทศ
ครับ อืม ครับ
อันนี้กลับมาพบกันมาสัมมนากันใหม่หมดเลย
เพื่อมาวางแผนการส่งออกของไทย
เพื่อวางแผนกันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมาถึงเนี่ยนะครับผมได้ส่งการบ้านให้ไปแล้ว
อ๋อ
ให้เขาไปทำว่า ตัวเขาเองเนี่ยทูตพาณิชย์ต้องรู้ว่าประเทศที่เขาอยู่กับประเทศเราเนี่ยวันนี้มีการค้าขายอะไรกันบ้าง
อะไรที่เราพอจะมีโอกาสส่งออกไปมากขึ้นกว่าเดิม
ข้อแรกต้องไปดูรู้ว่าต้องรู้ก่อน
อืม
อันที่สองก็ต้องรู้ว่า ประเทศที่เขาอยู่เนี่ย มีรสนิยมในการบริโภคสินค้าแบบไหน
อืม
อันที่
เอามาเป็นการบ้านของตัวเองด้วย
ใช่อันที่3ก็ต้องรู้ว่า แล้วช่องทางจะขยายยังไง
อืม
ทั้ง3เรื่องเนี่ยเขาจะต้องนำกลับมาแล้วมานั่งสัมมนา
62 แห่งทั่วโลกต้องคิดมาแล้ว
ต้องคิดนี่ต้องส่งมาแล้วครับต้องส่งมาก่อนที่จะมาถึงวันที่18ที่จะมานั่งคุยกัน
แล้วกลับมาคุยกัน อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะทำให้เรา ได้รับรู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับซึ่งภาคเอกชนก็จะมานั่งฟังด้วย
อ๋อ
เขาก็จะได้มารู้ว่าเอาวันนี้คิดยังไงทำไงแล้วเขาควรจะต้องทำยังไง
เขาจะได้รู้ว่าอะไรคือช่องทางสำคัญ ครับผมขยับไปถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าเกษตรซึ่งก็เป็นสินค้าสำคัญของบ้านเราเหมือนกันมีสัดส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจถ้ามีแนวทางนโยบายอย่างไรบ้างกับสินค้าเกษตรโดยเฉพาะเรื่องของข้าวซึ่งอยู่ในความสนใจมาตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ
ครับ จริงๆเรื่องสินค้าเกษตรเนี่ยมันมีผลกระทบเนื่องมาจากเรื่องของดินฟ้าอากาศ
อืมครับ
เรื่องของสภาพเศรษฐกิจของโลกทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่มีผลกระทบจากภายนอกเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมได้สั่งการและก็ได้ให้เร่งดำเนินการโดยด่วนคือจะต้องมีฐานข้อมูลที่ดี
อืม
นะครับวันนี้เรามีฐานข้อมูลจากหลายหน่วยงาน
ครับ
ต้องร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือหน่วยงานอื่นก็ตามนี่นะครับจะต้องมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องถ้าเราไม่ได้ฐานข้อมูลที่ถูกต้องนี้ท่านจะวางแผนยากมากเพราะ
วางแผนยาก อืม
มันจะทำให้เราผิดไปหมดนะครับเช่นปริมาณผลการผลิตออกมาสักเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้วางแผนในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศเท่าไหร่แล้วก็ส่งออกเท่าไหร่อันนี้
ครับ ครับ
เร่งดำเนินการอยู่แล้วก็
ครับ
จะเสร็จในเร็วนี้นะครับศูนย์ข้อมูลนี้ต้องสำคัญ
อืมครับ
นอกจากนั้นที่พาณิชย์พอวันนี้เนี่ยผมได้กำหนดผู้รับผิดชอบหลักตัวสินค้าสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารา
มันสำปะหลังครับ
อ้อยมันสำปะหลัง สิ่งเหล่านี้จะมีเป็นมิสเตอร์ข้าวมิสเตอร์มันสำปะหลังเป็นผู้รับผิดชอบหลัก
รับผิดชอบโดยตรงไปเลย ครับ ครับ อืม
ผู้รับผิดชอบหลักก็จะติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นฤดูเลยนะครับต้นปีเลยนะครับถึงแม้
ครับ
สินค้าเกษตรบางตัวอาจจะไปออกปลายปีแต่ให้ติดตามตั้งแต่ต้นปี
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นที่เกษตรกร จะเริ่มปลูกนะครับเริ่มผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยเหล่านี้ก็จะเริ่มติดตามอย่างนี้พวกมานะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ในขั้นการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า เรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยจำเป็นจะต้องรักษาระดับ
อืม
นะครับให้เกิดความเหมาะสมแต่ว่าสำคัญก็คือว่าจะเรื่องกลไกตลาดต้องระมัดระวังนะครับเราจะ
หมายถึงราคา ครับ
ไปบิดเบือนเนี่ยก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ยากในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมเรียนว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยข้าวหอมมะลิที่จะออกมาในต้นเดือน ปลายเดือนนี้นะครับจนต้นเดือนหน้าเนี่ยนะ จะมีปริมาณมาก นะครับ พูดกันถึงประมาณ6 ล้าน
6 ล้านกว่าตัน
ตัน ครับครับแต่ว่าก็บริโภคในประเทศครึ่งนะส่งออกครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่โดยหลักการแล้วจำเป็นถ้าออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีวิธีการที่จะ เก็บไว้ก่อน
ทยอยออกเอาออกมาทยอยออกสู่ตลาด
หรือเรียกว่า ดูดซับ
อืม
เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็
เพื่อไม่ให้ราคามันตกลง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะรวบวันนี้ได้คุยกัน นะกระทรวงพาณิชย์ได้คุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวนานะครับโรงสี ผู้ส่งออกนะครับแม้กระทั่งธกสหรืออกสที่อยู่ในมือของเราเนี่ยจะต้องมีมาตรการในการที่จะดูดซับ สิ่งที่เป็นส่วนเกินนี้เก็บไว้นะครับเพื่อรักษาระดับราคาพอถึงเวลาหนึ่งหลังจากนี้เราก็ค่อยขายออกไป
ครับ ท่านครับรัฐบาลบอกชัดเจนว่าเราไม่ใช้เรื่องของจำนำเราไม่ใช้เรื่องการประกันเราจะดูแลราคาข้าวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมคือชาวบ้านชาวนาอยู่ได้แล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วยเราจะใช้วิธีไหนยังไง
ผมยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมเนี่ยนะครับ
ครับ
ขออภัยข้าวขาวเนี่ยนะครับที่เราพูดกันเมื่อประมาณสัก2
ได้ครับ
เดือนที่แล้วว่า
ครับ
ผมอยากเห็นราคาที่ประมาณสัก 8,500 ซึ่ง
อืม
ราคาตรงนี้ผมก็ได้คุยกับทางชาวนานะครับแล้วก็ พ่อค้าโรงสีอย่างที่ผมได้พูดว่า
ครับ
ทุกส่วน พอใจ
เป็นราคาที่เขารับได้
เป็นราคาที่พอรับได้นะครับแล้ววันนี้ก็ใกล้เคียงกัน
ครับ อืม
ส่วนข้าวหอมมะลิผมคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ซึ่งอันนี้ก็ได้คุยกันกับ
อืม
ส่วนเกี่ยวข้องมาพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ
ว่าน่าจะเป็นราคาที่ ทุกฝ่ายพอใจนะครับ
คำถามสุดท้ายท่านอยากให้ท่านพูดถึง วิสัยทัศน์ระยะยาวของการดูแลกระทรวงพาณิชย์ในระยะต่อจากนี้เพราะว่าที่เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นส่งออกไม่ว่าจะเป็นข้าวอาจจะเป็นการวางแผนเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนแต่ระยะยาวท่านคิดว่าทิศทางของกระทรวงพาณิชย์ในการดูแลเศรษฐกิจของประเทศควรจะไปทางไหนยังไงต่อบ้างครับ
วันนี้อยากเรียนท่านว่าอย่างนี้นะครับ วันนี้สินค้าที่เราจะขายไปสู่ต่างประเทศได้ผมพูดเรื่องการส่งออกก่อนนะครับ
ครับ
ต้องหันมาดู แนวทิศทางกันใหม่หมดเลย
อืม
นะครับอันที่หนึ่งก็คือต้องผลิตสินค้าตรงตามความต้องการกับต่างประเทศ
ครับ
อันที่สองถ้าเป็นสินค้าทางเกษตรเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องดูเรื่องตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับต้นทางการผลิตนะครับเรื่องคุณภาพ
อืม ตั้งแต่ไร่นาของชาวบ้านของชาวนาเลย
ต้องครับต้องเริ่มต้องดูตั้งแต่นั้นผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเนี่ยนะจะต้องดู แม้กระทั่งเรื่องของการปลูกที่ไม่ใช้สารเคมี
อืมครับ
เรื่องของกรีน นะครับสินค้าพวกนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมและจะมีราคาผมคิดว่าเราต้องยกระดับหลังจากที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยครับประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีสินค้าใกล้เคียงกับเราเราต้องยกระดับในลักษณะสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้ได้ราคาที่ดี
ครับ
นะครับการพัฒนา ผู้ประกอบการเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
นะครับอันนี้วันนี้เนี่ยเราต้องพัฒนายกระดับ ผู้ประกอบการเราเนี่ยขึ้นสู่เวทีระดับเวทีนานาชาติได้ระดับโลกได้นะครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีที่ให้เวลานะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในช่วงนี้เราได้ทราบถึงทิศทางของกระทรวงพาณิชย์ในการดูแลค่าครองชีพในดูการดูแลการส่งออกและสินค้าเกษตรที่สำคัญแล้วนะครับติดตามต่อไปว่าค่าครองชีพโดยเฉพาะในช่วงปลายปีของขวัญของกระทรวงพาณิชย์ที่จะมอบให้กับประชาชนคนไทยจะมีอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้หรือไม่ช่วงต่อไปติดตาม Now or Never ของคุณหมอยงยุทธ มายาลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับช่วงนี้ผมและท่านรัฐมนตรีลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ